ได้นี่มากับ
โอ้ยหนูจะไม่มีแรงแล้วเนี่ย
แก้หวัดแก้หวัด อืม
โอ้ยเหนื่อย
แซ่บครับ
โอ้ย
สวัสดีครับพอก็จารจ๊อดซอดแจ้งคือเก่าเด้อครับเด้อมื้อนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อสิพามากินนี่ครับ ตำแจ่วกุ้งครับ แจ่วกุ้งนะครับ เป็นกุ้งฝอยครับอันนี้ กินกับผักครับมีบักแตงมีผักกาด มี หน่อไม้ครับ อยากกินอยู่หลายมื้อละไปหาบ่มีจักเทื่อมื้อนี้มีเอื้อยมาเฮ็ดสู่กินครับมื้อนี้ จังใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จารจ๊อดซอดแจ้งครับขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณครับ มาแซ่บๆนำกันบาดนี้ โอ้เขาหอนๆเลย ตุย ตุยโอ้ยผมครับ มาแซ่บๆครับ อืม แซ่บๆ ได้นี่มากับ
โอ้ยหนูจะไม่มีแรงแล้วเนี่ย
แก้หวัดแก้หวัด อืม
โอ้ยเหนื่อย
แซ่บครับ
ใช่ดิ
อืม อยากกินอยู่หลายมื้อแล้วไอ้กุ้งฝอยเนี่ย ไปซื้ออยู่ร้านยายอ้วนเห็นงามงาม แต่ว่ามื้อนั้น บัดมีแนวกินแล้วเลยบ่ได้กิน เพราะมื้ออยากไปเบิดก่อน
ไม่นอน นอนเขียว นอนเขียว
อืม
นอนเขียว เฮ้ย ร้อนแล้วกันอ้า
เอานี่ไงนี่ไง ตาไปไหนตาปอนไปไหน คุยเยอะ
หกมัวสี หกมัวสี
อย่าทำเยอะ
ไหน หกมัวสี อยากกินเลยเนี่ย
อืม
อยากกินแต่ไม่กล้ากิน
อืม
ไฟ
มันเผ็ดเด้
อืม
เอา
เออ
มาแซ่บๆครับ
เอ้า ตาพลไปไหน เอ้า ตาพล
เอ้า ใช้เสื้อสีเดียวกันนะเมีย
แม่ไม่รู้ตาพล
ปานนัดกัน
เอา ไปเอานั่นมาแก้ไหม
ตา
ไม่ผม
แม่แม่หนูตะพรเอ้า
อืม กินกับผักกาด แซ่บ
นะ
ตุ๋ยเลย
เผ็ดนะ
อืม แซ่บหลาย
กินด้วยนะ
ตำไส้บะขาม ไส้บะกอก
กินจากอันนี้มันไม่อร่อย
กินกับหอมมันนะ ครับ อืม
มานั่ง มานั่งฝั่งนี้
โอ้
มันตา
จะมือแม่
นี่ทำไมน้ำแข็ง
มือแม่ จะมือแม่ จะมือแม่จะมือแม่จะมือแม่
อะไร
อืมเผ็ด
นี่กินอันนี้กินลูกชิ้นเนี่ย
อืม น้ำเจ้าเนี่ยมันเข้ากันกับ
ไปเปิดพัดลมหน่อย
ผักกาดเนาะ
แม่นมนมชมพู่แม่นมชมพู่
เอาดึงเลยดึงเลย
ไอ้นมชมพู่
แซ่บดูดนิ้ว
เห็นไหมนมชมพู่พี่พี
เอานี่ นี่
อ้าว
เหี้ยมึงอย่าเห็นกูจังให้โล่งไหลมันตา
กินแก้หวัด
แม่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 
หอม ขออภัยหลายๆสำหรับผู้บ่กินดิบ แต่ว่าข่อย ผู้บ่กินสุก
อืมไม่เคยเลย อืม อืมไม่เคยอืม อืมเลยด้วย แม่
อืม
แม่ อืม
กับมุนๆเหนียวๆครับ
ทำไมไม่เอาเลยอ่ะ เออมันบาดปาก
อืม โอ้เนี่ยครับ อืม
ไข่มัน
หรอข้าวเดียว โมมใส่โมมใส่ ไม่เนาะ
ให้มันมานอนผู้เดียวที่จะได้พัก
บ่เบิดถ้วยเนี่ย อิ่มแล้ว อืม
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 ที่หลังมาเอาจานมาวางเวลาเราข้าว
เหลือนิดเดียว เดี๋ยวกินให้เบิดเลยดีกว่า อืม
เอ้า
คำใหญ่ๆครับ
แล้ว
อืม เหลือนิดเดียวนะ นี่เบิดเลย นะครับ อืม มาเบิดแล้วครับ สุดท้ายแล้ว
นอน
ที่ว่าเป็น
นอน
อืม
กิน
รสชาติคือ
กินกิน
เหลือแต่ผัก
กินก็มากิน
ครับผมอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูมื้อนี้ตำแจ่วกุ้งครับกุ้งฝอยจังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อเดี๋ยวจังใดคลิปหน้าสิมีหยังมากินเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ